ดวงคนเกิดวันอังคารนะคะ ระหว่างวันที่ 31 สิงหาถึง 6 กันยายน 67 ในช่วงสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะคะ คนที่เกิดวันอังคาร ดวงจะปังไหม คนวันอังคารนะคะ ช่วงสัปดาห์นี้บอกเลยว่า เป็นฟีลแบบต้องการพักผ่อน ต้องการฮีลใจ ต้องการธรรมชาติ ต้องการเที่ยว ต้องการเดินทาง ขึ้นมาว่าช่วงสัปดาห์นี้เป็นช่วงที่แบบสบายๆนะคะ อยากพักผ่อน อยากเดินทาง อยากท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ขึ้นมาในเรื่องของ มีงานใหญ่ที่จะเข้ามานะคะสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารในสัปดาห์นี้ หรือมีโอกาสปรับเปลี่ยนที่อยู่ที่อาศัย หรือมีการงานที่มีช่องทางเข้ามาให้เราได้ทำนะคะ เป็นโอกาสดีๆนะคะ มีผู้ใหญ่สนับสนุนด้วยนะ เราขึ้นมาคนวันอังคารเนาะ อยากให้มีการสวดมนต์เพิ่มเติมนะคะ ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ สวดมนต์อยู่กับตัวเอง ฮีลใจตัวเองนะคะ คนวันอังคารในสัปดาห์นี้เป็นเหมือนแบบต้องการพักผ่อนน่ะ แล้วขึ้นมาว่าหยุดหลอกตัวเองนะคะ บางทีถ้าเราไม่ไหวต้องบอกว่า ไม่ไหวยอมรับในสิ่งที่มันไม่ไหวหยุดหลอกตัวเอง เรารู้ว่า บางเรื่องมันไม่โอเค มันไม่ถูก มันไม่ใช่ เราก็ รู้แก่ใจเราอยู่แล้วนะคะ ถอยออกมาแล้วพักใจตัวเองนะคะ คนวันอังคารในช่วงสัปดาห์นี้ขึ้นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ จะเข้ามาช่วยเหลือจะเข้ามาคุ้มครอง หรือให้ระลึกถึงครูบา อาจารย์แล้วคุณจะผ่านพ้นไปได้นะคะ สวดมนต์ทำสมาธิ แล้วก็ ขึ้นมาว่าคุณจะเจอผู้ใหญ่ที่เหมือน เข้ามาให้คำแนะนำ มาช่วยสอนมาช่วยชี้แนะ เปรียบเสมือนครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นไพ่ของผู้ใหญ่เข้ามาเกื้อหนุน คนวันอังคาร เป็นช่วงที่แบบถ้าคุณสวดมนต์ถ้าคุณทำสมาธินะคะ หรือ เขาเรียกว่ายังไงอะ เพราะว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อยู่แล้วอะคุณจะได้โชคได้ทรัพย์ได้เงินก้อนเข้ามานะ เงินก้อนที่คุณหวังเงินก้อนที่คุณรอคอยอะมันมีโอกาสที่จะได้เข้ามาเป็นก้อนใหญ่นะ หรืองานมันเปิดช่องทางหลายๆช่องทางทำให้คุณมีรายได้เข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ โชคลาภได้จากไหนได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิงเป็นคนให้เนาะ แต่ขึ้นมาว่าต่อให้มีเงินเยอะขนาดไหนต้องระวังเรื่องทุกขลาภเพราะถ้าคุณไม่สวดมนต์น่ะคุณอาจจะเป็นทุกขลาภอาจจะมีการเจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือคนข้างกายคนในครอบครัวแบบเจ็บป่วยได้นะคะหรือมันมีเหตุทำให้เสียทรัพย์ออกไปนะคนวันอังคารน่ะถ้าคนที่ทำเกี่ยวกับพวกสังหาอสังหาอาจจะมีเงินเข้ามาส่วนแบ่งเข้ามาอาจจะยังไม่ได้เยอะนะคะในช่วงสัปดาห์นี้แต่บอกเลยว่ารายได้อย่างอื่นของคุณนะในเรื่องของหน้าที่การงาน อย่างอื่นน่ะเข้ามาปังมากคนวันอังคารเนี่ยเป็นช่วงที่มีรายได้เข้ามา สัปดาห์นี้ เป็นช่วงที่แบบ ฮีลใจ พักใจ แต่ก็เป็นโชคดีหลายๆอย่างที่มีเงินมี โชคเข้ามาแบบไม่ขาดสายแต่ว่าเน้นว่าต้องสวดมนต์ต้องระลึกถึงครูบาอาจารย์น้อยเชื่อว่าในที่เนี้ยคนวันอังคารน่ะเป็นสายคนที่มีครูบาอาจารย์ทั้งนั้นแหละสายมูกันทั้งนั้นแหละในเนี้ยครูบาอาจารย์ดีเนาะบอกไว้เลยคนวันอังคารน่ะปังมาก ปังอยากให้สวดมนต์อยากให้แบบ หยุดหลอกตัวเองนะคะไม่ไหวคือไม่ไหวพักคือพัก สบายสบาย เพราะว่าการงานของคุณมันปังอยู่แล้วเนาะ